สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเขียนสูตร IF ซ้อน AND ซ้อน OR ทุกคนครับ step แรกให้ทุกคนหยิบข้อมูลที่สนใจมาสักสองคอลัมน์ก่อนกำลังดีทุกคนครับ อย่างเช่นผมหยิบเอาคอลัมน์สินค้าและคอลัมน์เกรด ทุกคนเห็นไหมครับ อย่างน้อยเริ่มต้นเราเจอคำว่าและแล้วครับ ส่วนที่เหลือทุกคนจะไปหยิบคอลัมน์เพิ่มเติมมาอีกก็ได้ และคอลัมน์อะไรและคอลัมน์อะไร อย่าลืมนะครับ step แรกหยิบข้อมูลที่สนใจมาสักสองคอลัมน์ก่อน อย่างเช่น สินค้าและคอลัมน์เกรดทุกคนครับ ต่อไป step ที่สองทุกคน ให้ทุกคนเขียนสิ่งที่ทุกคนต้องการจากข้อมูลสองคอลัมน์นี้ หรืออาจจะพิมพ์ออกมาเหมือนผมก็ได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างครับ ถ้าสินค้าเท่ากับ pen หรือสินค้าเท่ากับ pencil และเกรดเท่ากับ A ให้โชว์คำว่า yes นอกเหนือจากนั้นให้โชว์คำว่า no เอาละ step ที่สองนี่เขาเรียกว่าเป็นการเรียบเรียงความคิดนั่นเองว่าเราคิดอย่างไรจากข้อมูลคอลัมน์ A คอลัมน์ B ตรงนี้ทุกคนครับ หลังจากที่ผมเรียบเรียงสิ่งที่ผมต้องการเสร็จปั๊บที่เหลือมาจับทีละประเด็นทุกคนครับ อย่างเช่นผมเริ่มต้นที่ประเด็นคอลัมน์สินค้าก่อน ผมโฟกัสที่สินค้าทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ตกลงตอนนี้ผมอ่านเฉพาะแค่นี้ก่อนเนาะสินค้าเท่ากับ pen หรือสินค้าเท่ากับ pencil ผมเจอคำว่าหรือเห็นไหมครับ หรือก็คืออะไรครับ OR เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเขียนเฉพาะคอลัมน์สินค้าก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ผมเช็คสินค้านั่นเอง ผมจะลองพิมพ์เลยนะครับ เท่ากับอะไรครับ สินค้าตอนนี้เริ่มต้นที่ช่องไหนครับ เอ เจ็ด เท่ากับ เห็นไหมครับ เราก็อ่านไปเลยครับ เท่ากับ pen pen นี่เป็นข้อความใช่ไหมครับ อย่าลืมใส่เครื่องหมาย double quote ครับทุกคนครับ หรือใช่ไหมหรือก็คืออ่าคงไม่มีใครพิมพ์คำว่าหรือแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนครับ น่าจะเขียนคำว่าอะไรครับ อ๋ออ่าผมเขียนแบบนี้แล้วกัน แล้วก็อะไรต่อครับ สินค้าอีกแล้วใช่ไหมสินค้าก็คืออะไรครับ เอ เจ็ด มีค่าเท่ากับอะไรต่อครับทุกคนครับ เปรียบเทียบไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ pencil โอเค ผมก็ลงมือเขียนทดสอบก่อน แสดงว่าตอนนี้ผมกำลังทดสอบการเขียนอะไรครับ สินค้าเท่ากับ pen หรือสินค้าเท่ากับ pencil ทุกคนลองค่อยๆตั้งข้อสังเกตครับ และเดี๋ยวผมจะลอง enter หนึ่ง สอง สาม Excel บอกว่าอะไรของคุณเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยคุณเขียนตามคำพูดของคุณไม่ได้ครับ แสดงว่าผมต้องปรับตัวไอ้คำว่าปรับตัวคืออะไรครับคำว่า OR เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จรูป สูตรสำเร็จรูปทุกคนต้องพิมพ์อย่างนี้ครับ ผมขอพิมพ์ใหม่เลยครับ เราต้องพิมพ์สูตรอย่างนี้เลยเห็นไหมสูตรสำเร็จรูปก็คือ OR เปิดวงเล็บครับทุกคนครับ ปรับตัวแล้วครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง logic ที่หนึ่งอ่านใหม่ครับ สินค้าเท่ากับ pen ผมก็คลิกเข้าไปที่ เอ เจ็ด เท่ากับ pen โอเค นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง logical หนึ่ง ต่อไปพอเราตั้งข้อสังเกตตรงนี้เสร็จปุ๊บ logical หนึ่ง เสร็จแล้วต่อไปมี logical สองไหมก็คือเงื่อนไขสองไหม เห็นไหมครับ หรือสินค้าเท่ากับ pencil ทุกคนตั้งข้อสังเกตแล้วไปตามนโยบายของท่านบิลเกตเลยนะครับ ก็คือใส่คอมมาครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สองมาแล้วครับ สินค้าเท่ากับ pencil ทุกคนก็ไปคลิกช่องแรกครับ แล้วพิมพ์เท่ากับอะไรครับ pencil เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมใส่เครื่องหมาย double quote นะครับ ต่อไปเรามีเงื่อนไขหรืออีกไหมครับ ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าคอลัมน์สินค้าตอนนี้ผมสนใจ สอง อย่างก็คือ pen กับ pencil แสดงว่าถ้าผมมีเงื่อนไขอย่างอื่นอีก เช่น หรือสมมตินะ หรือผมก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ หรืออะไรอีกก็ไปเท่ากับ หรือเท่ากับ book ทุกคนก็สามารถไปต่อได้แบบนี้ครับ แต่ตอนนี้ผมขอไปตามโจทย์ก่อนครับ เมื่อจบเงื่อนไขแล้วทุกคนคิดว่าควรปิดวงเล็บไหมครับ เยี่ยมมากทุกคนครับ ปิดวงเล็บเลยครับ ผมเช็คเงื่อนไขสินค้าเสร็จเรียบร้อยทุกคนครับ Enter ครับ เช็คดูซิ อ๋อ ถ้าเป็น pen ก็จะ true ใช่ไหม ผมลอง double click ลงไป ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าเป็น pencil กับ pen นี่คือ true ครับตอนนี้ครับ ต่อไปครับ ruler ไม่ใช่ pen กับ pencil ก็จะเป็น false เห็นไหม step แรกเช็คกันก่อนทุกคนครับว่า true หรือ false ใช่หรือไม่ใช่ ต่อไปพอผมเช็คคอลัมน์ที่ หนึ่ง เสร็จปั๊บ ผมมาเช็คคอลัมน์ที่ สอง ก็คือคอลัมน์เกรด ตอนนี้คอลัมน์เกรดเราไปเช็คดูกันก่อนสิครับ คอลัมน์เกรดอยู่ที่ไหนครับ เกรดเท่ากับ A เห็นไหมครับ ตอนนี้เกรดเท่ากับ A ทุกคนครับ ผมก็ไปเช็คกันต่อเลยตรงนี้เลย ก็คือเช็คเกรดเท่ากับอะไรครับ อยู่ที่ บี เจ็ด มีค่าเท่ากับอะไรครับทุกคนครับ A นั่นแหละครับ เพราะว่าเงื่อนไขเขามีเกรดเท่ากับ A ทุกคนตั้งข้อสังเกตเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมมีเงื่อนไขเพิ่มเติม เช่น เกรดเท่ากับ A หรือเกรดเท่ากับ B ทุกคนก็มาแนวเดิมก็คืออะไรครับ OR บี เจ็ด เท่ากับ A แล้วใส่คอมมา บี เจ็ด เท่ากับ B เห็นไหมครับ ทุกคนค่อยๆปรับตัวได้ แต่ตอนนี้ผมขอไปตามโจทย์ก่อนครับ ทุกคนครับ ค่อยๆตั้งข้อสังเกต ค่อยๆเล่น ค่อยๆลองผิดลองถูก โอเคไหมครับ เกรดเท่ากับ A เกรดเท่ากับ A อย่าลืมนะครับ เครื่องหมายเท่ากับซ้ายมืออ่านว่าสูตร เท่ากับนี้คือเปรียบเทียบ อ่า นั่นแหละประเด็นทุกคน Enter ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เกรด A ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับ ผมลอง double click Copy สูตร เสร็จเรียบร้อย step ต่อไปสิ่งที่ผมสงสัยต่อก็คืออะไรครับ แล้วไอ้คำว่าและตรงนี้ใช้ตอนไหน ทุกคนสังเกตคำว่าและครับคำว่าและตรงนี้ผมจะใช้ตอนไหนดีครับ ตั้งข้อสังเกตครับ และก็คือมีคอลัมน์ A และคอลัมน์ B ก็คือเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขมากกว่า หนึ่ง คอลัมน์ เช่น คอลัมน์ A และคอลัมน์ B คอลัมน์สินค้า และคอลัมน์เกรด ถ้ามากกว่า หนึ่ง คอลัมน์ เราก็และไปเรื่อยๆทุกคนครับ เช่นเดียวกัน ถ้าข้อมูลที่เราสนใจอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน เราใช้หรือหรือว่า OR นั่นเองทุกคนครับ ตั้งข้อสังเกตอีกครั้งนะ AND ใช้ตอนไหนครับ ใช้ตอนที่คอลัมน์ A และคอลัมน์ B และคอลัมน์ C โอเคไหมครับ ต่อไป OR เริ่มต้นใช้ตอนไหนครับ ตอนที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน เช่น pen หรือ pencil นี่คือวิธีการตั้งหลักทุกคนครับ ต่อไปแล้วคำว่าและผมจะเช็คอย่างไร ผมเข้ามา step ต่อไปครับคำว่าและในที่นี้หมายถึงอะไรครับ นี่ครับ อันนี้เขาต้องเป็น true อันนี้เขาต้องเป็น true ใช่ไหมครับ เพราะคำว่าและหมายถึงอะไรครับ ซีเรียสใช่ไหมทุกอย่างต้องเป็นจริง อันนี้ก็ต้องเป็นจริง อันนี้ก็ต้องเป็นจริง แล้วทุกคนเข้ามาเช็คเงื่อนไข and เลยครับ ผมต้องการเช็คเงื่อนไขมากกว่าหนึ่งคอลัมน์ ก็เลยใช้ and เช่น เช็คดูสิครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ true ไหมอ่า true ในที่นี้เป็นค่า logic ไม่ใช่ข้อความนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าใส่แบบนี้ผิดไหม ลองผิดลองถูกดูได้ แต่อย่าลืมนะครับ true false นี่คือเขาไม่ได้มองเป็นข้อความนะ เขามองว่าคล้ายๆเป็นตัวเลขชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูครอบนะครับทุกคนครับ เพราะนั้นตอนนี้ผมต้องการเช็คดูว่าอะไรครับ สินค้าที่ผมเช็คมาแล้วในช่อง ซี เจ็ด มีค่าเท่ากับ true หรือเปล่า ต่อไปครับเงื่อนไขที่ สอง ก็คืออะไรครับ คอลัมน์ที่ สอง ที่ผมเช็คเมื่อกี้คือเกรดใช่ไหมครับ นั่นแหละครับทุกคนครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ true ใช่หรือไม่ เสร็จเรียบร้อยครับ and ใช้ตอนไหนครับ ใช้ตอนที่เราต้องการตรวจสอบคอลัมน์ที่ หนึ่ง และคอลัมน์ที่ สอง คอลัมน์สินค้าและคอลัมน์เกรด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแบบนี้ทุกคนครับ ผมปิดวงเล็บ enter เสร็จเรียบร้อย ผมก็ดับเบิลคลิกลงไป เห็นไหมครับ ตอนนี้ถ้าทุกคนอ่านดูตามโจทย์ก็จะได้เรื่องแล้วครับ เห็นไหมครับ true หมายถึงอะไรครับ pen A ไหมครับ เช็คดูครับ ถูกต้องครับ ต่อไป pen A ถูกต้องครับ ต่อไปเช็คดูต่อครับ pencil A ไหมครับ true เห็นไหมครับ pen A true ตอนนี้จริงๆแล้วเรามาถึงหน้าบ้านแล้วครับทุกคนครับ สุดท้ายเราต้องการให้โชว์เป็นคำว่าอะไรครับ โชว์เป็นคำว่า yes นอกเหนือจากนั้นให้โชว์เป็นคำว่า no เมื่อไหร่ก็ตามถ้าผมต้องการเปลี่ยนจาก true เป็นคำว่า yes เปลี่ยนจาก false เป็นคำว่า no แบบนี้จะหมายถึง if แล้วครับทุกคนครับ ก็เลยเป็นที่มาของ if นั่นเองทุกคน เพราะนั้นตรงนี้ก็น่าจะ final ที่ if แล้วกันเนาะ ผมก็พิมพ์ว่าเท่ากับอะไรครับ if ถ้าเกิดว่าตรงนี้เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ true อ่า ผมก็ไปแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ อย่าลืมตอนนี้ผมค่อยๆพาทุกคนมาเขียนค่อยเป็นค่อยๆไปทีละ step by step นะครับ แล้วผมอยากให้โชว์เป็นคำว่าอะไรครับ yes นอกเหนือจากนั้นให้โชว์เป็นคำว่าอะไรครับ no เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าผมต้องการเปลี่ยนจาก true เป็นคำว่า yes เปลี่ยนจาก false เป็นคำว่า no ผมค่อยใช้ if มาตรวจสอบอีกครั้งครับ enter ทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผมขอดับเบิลคลิกครับ นี่ครับ แนวทางการเขียน if ซ้อน and ซ้อน or เริ่มต้นให้มองทีละคอลัมน์ให้มองทีละคอลัมน์และเข้าไปเช็คคำว่า true ว่าเป็นจริงทั้งสองอย่างไหม แล้วแต่เงื่อนไขทุกคนเห็นไหมครับ แล้วสุดท้ายถ้าอยากจะเปลี่ยนจากคำว่า true เป็นคำว่า yes คำว่า false เป็นคำว่า no ค่อยไปเขียน if เช็คอีกทีหนึ่งทุกคนครับ นี่คือประเด็นการคิดแบบ step by step สุดท้ายถ้าทุกคนต้องการเขียนสูตรทีเดียวจบไม่ต้องเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ แสดงว่าวิธีการคิดคิดแบบนี้ก็ได้ทุกคนครับ ลองคิดแบบย้อนกลับครับ เช่น if แล้วก็อะไรต่อครับ and ใช่ไหมครับ and ตอนนี้มาจากคอลัมน์ไหนบ้างครับ คอลัมน์ C ก็คือสินค้าที่เราเช็คไว้ใช่ไหมครับ คอลัมน์ D ทุกคนก็ลองไปเปิดดูสูตรสิครับ ในคอลัมน์ C นี่คือสูตรใช่ไหมนี่ในคอลัมน์ D ก็คือสูตร เพราะนั้นวิธีการซ้อนสูตรง่ายๆก็คืออะไรครับ คิดย้อนกลับจากขวา กลับมาซ้ายแบบนี้ แล้วค่อยๆเช็ค ค่อยๆเช็ค ต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแบบนี้ทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าผมจะเขียนสูตรทีเดียวเลยตอนนี้ ผมก็สามารถทำได้แล้วครับทุกคนครับ ผมขอเลือกคอลัมน์เหล่านี้ก่อนนะ ผมขอไฮแล้วกันทุกคนครับ ผมจะเขียนสูตรทีเดียวเลย ผมขอเขียนเลยนะครับ ถ้าเห็นไหมครับ ถ้าสินค้าอ่าเปิดวงเล็บแล้วที่เหลือก็คืออะไรครับ if and ใช่ไหมครับ and อะไรครับ and or ใช่ไหมครับ or ตรงไหนครับ or ตรงนี้มีค่าเท่ากับ pen ใช่หรือไม่ ต่อไปครับ or อะไรต่อครับ or ตรงนี้มีค่าเท่ากับ pencil หรือไม่ ต่อไปครับ or จบหรือยัง ถ้าอยู่ในคอลัมน์เดียวกันใช้ or ทุกคนครับ ผมปิดวงเล็บ เห็นไหมครับ ตอนนี้เงื่อนไข or ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วในคอลัมน์สินค้าทุกคนครับ ต่อไปผมสนใจคอลัมน์ต่อไป นั่นคือ and ก็เลยเข้ามาครอบเห็นไหมครับ และคอลัมน์ต่อไปของเราคือใส่คอมมา คอลัมน์ต่อไปคืออะไรครับ นี่ครับ A ใช่ไหม แต่ต้องเลือกช่องแรกของข้อมูลเกรดก่อนนะครับ ก็คือ บี เจ็ด มีค่าเท่ากับอะไรครับทุกคนครับ มีค่าเท่ากับ A อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขของเราเกรดเท่ากับ A หรือเกรดเท่ากับ B ทุกคนก็สามารถใช้ OR มาครอบแบบนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง ทุกคนต้องค่อยๆตั้งข้อสังเกตเลยครับเนี่ยแบบนี้ทุกคนไปต่อแบบนี้ได้เลยเนี่ยนะครับ จบข่าวเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันเขียนได้เยอะเลยทุกคนเห็นไหมแต่ทุกคนไม่ต้องมานั่งจำนะครับว่าเขียนได้เท่าไหร่ เหลือเฟือโอเคครับ นั่นคือประเด็นทุกคนครับ ค่อยๆตั้งข้อสังเกตมีเหตุมีผลครับ เท่ากับ A เสร็จเรียบร้อยไหมครับ ตอนนี้ AND ของเราจบหรือยังครับ คอลัมน์ B ครับ ทุกคนอ่านอีกครั้งก็ได้ครับ นี่คือสินค้าที่อยู่ในคอลัมน์ไหนครับ คอลัมน์ A ก็คือสินค้าอะไรครับ pen หรือ pencil ใช่ไหม และก็คือ and and นี่หมายถึงอะไรครับ คนละคอลัมน์ก็คือคอลัมน์ต่อไป อย่างเช่นคอลัมน์ต่อไปคืออะไรครับ บี เจ็ด เท่ากับ A ใช่ไหมอ่า และผมก็ปิดวงเล็บ ถ้าเกิดว่าทั้งสองคอลัมน์นี้เป็น true ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขทั้งสองคอลัมน์นี้ที่เราเช็คเมื่อกี้มีค่าเป็น true เราต้องการให้โชว์เป็นคำว่าอะไรครับทุกคนครับ เป็นคำว่า yes เห็นไหมครับ ผมก็double quote แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่คอมมาแล้ว value if false ถ้าค่าเป็น false อยากให้โชว์เป็นคำว่าอะไรครับ no เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมนะครับ นี่คือเงื่อนไขของ if มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าอะไรครับ IF ซ้อน AND ซ้อน OR ทุกคนครับ นี่คือประเด็นแนวทางการเริ่มต้นเขียนสูตร IF ซ้อน AND ซ้อน OR ทุกคนก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้ ผมการันตีว่าทุกคนสามารถเอาไป Apply ได้แน่นอน แต่มีข้อแม้ว่าต้องลงมือทำแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เหมือนที่ผมสาธิตให้เห็นเมื่อกี้ครับทุกคนครับ Enter ครับ เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับ นี่คือการซ้อนสูตรทีเดียวจบ และผมก็ดับเบิลคลิกลงไป เช็คดูซิอ่า pen A yes เห็นไหมครับ ต่อไป pen A yes นั่นคือทุกอย่างโอเค ทุกอย่าง Certify by ท่านบิลเกต นี่คือวิธีการเขียนสูตร IF ซ้อน AND ซ้อน OR นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจคอร์สออนไลน์ ผมแนะนำต่อยอดคอร์สออนไลน์ Excel Special IF ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้น Apply บน Skill Lane ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างใต้คลิปด้วยครับทุกคนครับ ผมขอคลิกให้ทุกคนดูครับว่าเฉพาะ IF อย่างเดียวนี่สำคัญมากสำหรับยุคนี้เลยนะ ผมคลิกให้ดูครับ นี่ครับ ชื่อคอร์ส IF ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้น Apply ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้า ชั่วโมงทุกคนครับ นั่นครับตอกเสาเข็มความรู้ความเข้าใจในส่วนของความคิดเชิงเหตุและผล ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดบน Excel ที่จะนำพาไปสู่การแก้ปัญหาความคิดแบบท้าทาย และช่วยให้เกิดความคิดเชิงสร้างสรรค์ นี่คือการตอกเสาเข็มเรื่อง logic นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวเดินเรื่องทุกอย่างบน Excel ทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนตรงนี้ให้ทุกคนเห็นภาพครับ เนี่ยครับ ผมยกตัวอย่างว่ามี if แบบนั้นมี if ซ้อน if มี if เติม s มี if error if na นะครับ if is na ตามนั้นเลยทุกคนครับ แล้วยังมีตัวอย่างอีกเยอะแยะเลย ซึ่งจะพาทุกคนไปเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้น Apply สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม